สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับบริการของ Google นะครับ Google นะครับ จะมีการเปลี่ยนนโยบายนะครับ การเก็บข้อมูลนิดหน่อยนะครับ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้พรุ่งนี้นะครับ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับ Google นะครับ จะบังคับใช้นโยบายเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ Gmail กับ YouTube นี่มีสะเทือนแน่นอนนะครับ มาดูนะครับว่าจะมีผลกระทบยังไงบ้างนะครับ มาดูอันแรกนะครับ เกี่ยวกับ YouTube ก่อนนะครับ จากอีเมลที่ส่งมาแล้วก็ไปอ่าน ผมได้ไปอ่านนโยบายของเขาแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับ YouTube จะทำให้มีโฆษณาแสดงในวิดีโอของเรานะครับ สมมุติว่าเราอัพวิดีโอเข้าไปใน YouTube นะครับ แต่ก่อนนี่ถ้าเป็นช่องที่เป็นเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะครับ หรือเป็น YouTube Partner นี่จะจะมีโฆษณาขึ้นใช่ไหมครับ ช่องที่เราอัพโหลดเองนะครับ อย่างเช่นเราเนี่ยยังไม่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ยังไม่สร้างรายได้เนาะ เราอัพโหลดขึ้นไปนะครับ แต่ก่อนไม่มีโฆษณานะครับ แต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นทุกวิดีโอจะมีโฆษณาแสดงขึ้นมานะครับ แล้วก็โฆษณาแสดงขึ้นมาแล้วเราจะไม่ได้ส่วนแบ่งสักบาทนะ ก็คือ YouTube จะจะได้ค่าโฆษณาทั้งหมดเลยนะครับ แสดงว่าวันที่หนึ่งมิถุนาเป็นต้นไปคือ YouTube จะเอาโฆษณามาแสดงในวิดีโอทุกวิดีโอนะครับ ส่วนคนที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าโฆษณาขึ้นก็ได้ส่วนแบ่งตามปกตินะครับ แต่จะกระทบกับคนปกตินะครับ ที่ไม่ได้มีที่ไม่ได้รายได้อะไรเลยนะ คือสร้างวิดีโอลงไปอัปโหลดลงไปนะครับ แต่จะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมา การใช้งานเกิน สิบห้า จิกนะครับ แต่ก่อน Google Photo เนี่ยจะแยกใช้ต่างหากนะครับ ก็คือเขาจะไม่นับนะครับ จะไม่นับปริมาณการใช้งานว่าใช้กี่จิกนะครับ อัปโหลดลงไปได้ไม่จำกัดเลยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ เขาจะบังคับใช้ก็คือจะใช้ไม่เกิน สิบห้า จิกนะครับ อันนี้รวมถึง Google Drive Google Sheet นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบริการนะครับ ของ Google นั่นแหละครับ จะถูกนำมาคิดรวมกันนะครับ ก็คือให้ใช้ไม่เกิน สิบห้า จิกนะครับ แต่ถ้ามันเลย สิบห้า จิกขึ้นไปนี่นะครับ เราต้องจ่ายเงินนะครับ จ่ายเงินนะ เพื่อให้มันใช้ได้เกินนะครับ ทีนี้จ่ายปีนี้แล้วนี่ปีหน้าก็ต้องจ่ายอีกนะ ถ้าไม่จ่ายนะครับ มันเกินใช่ไหมครับ ปีหน้าไม่จ่ายเงินเนี่ยมันจะลบข้อมูลออกนะครับ Google จะลบข้อมูลออกนะ แต่ว่ามันไม่ได้รวมพื้นที่อัปโหลดวิดีโอนะ สิบห้า จิกนี่คือเก็บใน Google Drive Google Photo Google Sheet พวกนี้นะครับ ใน YouTube นี่มันแยกต่างหากนะครับ ไม่คิดนะครับ อัปโหลดกี่จิกกี่วิดีโอ อัพลงไปได้เลยนะครับ ไม่มีผลใดๆนะครับ แต่จะมีโฆษณาขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วผลจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเราใช้เกินโควต้านะครับ ก็คือเราจะไม่สามารถทำอะไรกับบัญชีของเราได้เลย ก็คือเข้าไปดูได้เฉยๆนั่นแหละครับ อัปโหลดอะไรขึ้นก็ไม่ได้นะครับ สร้าง Google Sheet ก็ไม่ได้ สร้างเอกสารไม่ได้ครับ รับส่งอีเมลก็ยังไม่ได้อีก เพราะว่าอะไรครับ การรับส่งอีเมลมันจำเป็นต้องใช้พื้นที่นะครับ ก็คือในการเก็บจดหมายนั่นนะครับ เก็บอีเมลนั่นแหละ ถ้ามันเกินโควต้าเมื่อไหร่มันก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็เหมือนกับการทิ้งไปเลยนะครับ ทิ้งเมลนั้นไปเลยไม่มีประโยชน์นะครับ ยกเว้นเราไปลบ ไปลบข้อมูลออกนะครับ ให้มันไม่เกิน สิบห้า จิกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ จะถูกจำกัดที่ สิบห้า จิกเท่านั้นนะครับ แล้วก็นะครับ อีกอันนึงที่น่าตกใจก็คือหากบัญชีของเรานี่ไม่ได้เข้าไปใช้งานเลยเกิน สอง ปีนะครับ Google จะทำการลบข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเขาจะเคลียร์พื้นที่เซิร์ฟเวอร์เขานั่นเองนะครับ เพราะว่าคนสมัครเยอะนะครับ เอาข้อมูลขึ้นไปเก็บในเซิร์ฟเวอร์ของเขาเยอะนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย เขาจะลบนะครับ ลบบัญชีนั้นออกนะครับ แต่ก่อนที่จะลบนี้ไม่ใช่ว่าเขาลบไปเลยนะ เขาจะแจ้งก่อน สาม เดือนนะครับ ก็คือจะส่งอีเมลนะครับ ส่งอีเมลมาเตือนอยู่บ่อยๆนะครับ ไม่อยากใช้จริงๆ ผมว่าให้เข้าสักปีละครั้งก็ยังดีนะ คือเข้าเป็นปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนอีเมลปกตินะครับ ที่ไม่เกินโควต้าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือเราก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีผลใดๆเลยนะครับ ยกเว้นวิดีโอที่อัปโหลดลง YouTube นะครับ ตัวนี้แน่นอนเลยจะมีโฆษณาขึ้นมานะครับ ซึ่งในปีหน้านะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ G Suite นะครับ หรือเป็นอะไรนะ เป็น เป็นแพ็กเกจของ Google นะครับ ที่ใช้เพื่อการศึกษานะครับ ปีหน้านี่จะมีผลบังคับใช้นะครับ ก็คือจะได้คนละองค์กรละ หนึ่งร้อย เทราไบต์นะครับ ซึ่งองค์กรใหญ่ๆนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะว่าต้องเอามาแบ่งกันนะครับ หนึ่งร้อย เทราไบต์นี่ บัญชีหนึ่งจะต้องได้กี่จิกนะครับ บัญชีหนึ่งได้กี่จิกนะครับ แอดมินโรงเรียน แอดมินสถานศึกษาจะต้องเป็นคนจัดการนะครับ จะมีผลในปีหน้านะครับ ตัวนั้นนะครับ แต่ปัจจุบันนี่วันที่หนึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ที่ผมอัดคลิปอยู่วันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับ คือวันพรุ่งนี้นี่มีผลแน่นอนนะครับ ใครที่ใช้เกินนะครับ ให้รีบลบออกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ให้รีบโหลดข้อมูลลงเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้นะครับ ถ้าเกิน สิบห้า จิกนะครับ ใน Google Photo เนี่ยถ้าเก็บภาพไว้เกินนะครับ ให้ให้โหลดลงมาในเครื่องนะครับ เก็บไว้ในเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นหลังจากวันที่หนึ่งไปเนี่ยครับ จะโดนลบนะครับ จะโดนลบออกไปนะสำหรับผมนี่นะครับ ก็ใช้แค่อัปโหลด YouTube ธรรมดานะครับ ซึ่งซึ่ง YouTube นี่มันมันแยกต่างหากนะครับ มันแยกต่างหาก มันไม่เกี่ยวกับพื้นที่ สิบห้า จิกของเรานะครับ เราสามารถอัปโหลดวิดีโอลง YouTube ได้ไม่จำกัดนะครับ เอาลงไปเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ